ากาศนะคะแล้วก็ความคิดเห็นทั้งนักวิชาการเองแล้วก็พี่น้องประชาชนเสียงสะท้อนในพื้นที่จังหวัดยะลากันบ้างนะคะนักวิชาการและประชาชนค่ะคาดหวังนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะคะแก้ปัญหาเศรษฐกิจยากจนยาเสพติดแล้วก็ปัญหาในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ค่ะ
หลังจากเมื่อวานนี้นะคะได้มีการประชุมร่วมกันของรัฐสภาครั้งที่ 4 แล้วก็มีการโหวตนายกรัฐมนตรีผลสรุปหลังมีการโหวตนายกนะคะมีมติ 482/165 เห็นชอบให้นายเศรษฐาทวีสินอายุ 61 ปีนะคะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยโดยไม่มีการเสนอชื่อคดีเดตนายกนะคะจากพรรคอื่นเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้นะคะทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์นินุสรามินทราศักดิ์อาจารย์หลักสูตรขออภัยค่ะอาจารย์หลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิตสาขาการปกครองและกฎหมายมหาชนมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะคะก็ได้พูดถึงว่าหลังจากการโหวตเลือกนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่เรื่องความมั่นคงของรัฐบาลชุดนี้นะคะอาจจะกังวลคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรีค่ะแต่ในเรื่องของการบริหารมองว่าการที่รัฐบาลในยุคพรรคเพื่อไทยมีพรรคร่วมรัฐบาลหลายพรรคเข้าไปบริหารน่าจะมีการดำเนินการต่อไปในระดับรัฐสภาอย่างต่อเนื่องแต่ในคุณสมบัติความเป็นนายกรัฐมนตรีอาจจะมีการเปลี่ยนผันในอนาคตค่ะเพราะว่ามองว่าควรจะมีการจัดการเรื่องเศรษฐกิจการแก้ไขปัญหาความยากจนเพราะจุดแข็งของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยมีความสามารถในเรื่องของเศรษฐกิจอีกประเด็นหนึ่งนะคะนั่นก็คือในเรื่องของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะจุดแข็งของรัฐบาลเพื่อไทยในอดีตคือการปราบปรามยาเสพติดปัญหายาเสพติดก็จะหมดไป ในส่วนของความขัดแย้งในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีมาอย่างยาวนานนะคะมองว่าพรรคเพื่อไทยเคยมีนโยบายในการชูเรื่องการเจรจาสันติภาพเพราะฉะนั้นการที่จะพัฒนาต่อเนื่องในเรื่องของการเจรจาสันติภาพอยากจะให้มองไปถึงบุคคลที่เป็นตัวกลางที่สามารถสร้างความมั่นใจให้ทั้งสองฝ่ายและคู่เจรจาสุดท้ายใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ประชาชนส่วนใหญ่ไม่ได้มองเรื่องการที่จะต้องปกครองรูปแบบไหนแต่มองว่าเรื่องของปากท้องเป็นเรื่องสำคัญคือสิ่งที่จะต้อง เป็นที่ต้องการของพี่น้องประชาชนในปัจจุบันนี้ค่ะ
ค่ะทางด้านของนางสาวณสรีนแขวงบูค่ะอายุ 19 ปีก็พูดถึงเรื่องนี้นะคะว่าอยากจะให้รัฐบาลชุดนี้ค่ะมุ่งแก้ปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ในขณะนี้เพราะที่บ้านเนี่ยค่ะมีอาชีพกรีดยางพาราราคายางตกต่ำค่าใช้จ่ายในครอบครัวไม่เพียงพออยากให้ขึ้นราคายางพาราค่ะแล้วก็อยากจะให้ลดค่าครองชีพราคาน้ำมันก็แพงขึ้นด้วยของกินของใช้ราคาก็สูงขึ้นก็ส่งผลกระทบต่อตนเองแล้วก็ชาวบ้านทั่วไปก็อยากจะให้แก้ปัญหาในเรื่องของปากท้องเป็นสำคัญค่ะ
ค่ะ